이제 알았어? 뛰어봤자 벼룩이라는 걸.
เห็นไหมล่ะ ว่ายังไงนายก็หนีไปจากเราไม่ได้ แกกล้าได้ยังไงมาขัดจังหวะในตอนที่ฉันกำลังแกะสลัก ไอ้เจ้านี่อยู่ นี่แกบ้าไปแล้วหรือไง
아, 엄밀히 따져보면 스승님이 하려는 게 도시의 금기는 아니더라.
อ่า ถ้าให้พูดตามเทคนิคแล้วก็ สิ่งที่ master ของเราวางแผนเอาไว้น่ะ มันก็ไม่ใช่ข้อห้ามของเมืองสักหน่อยนี่
아무도 시도할 생각조차 못했던 그런 일이라고 해야 하나?
นี่ก็เป็นแค่เรื่องที่ไม่มีใครกล้าที่จะทำมาก่อนนี่นะ นายเข้าใจฉันใช่ไหม
어라? 근데 이 녀석
หืม ทำไมถึงมองเราแบบนี้ล่ะฮะ
그 사이에 머리를 갈아 끼웠군. 원래 당신 같은 자들은 준비성조차 철저한가.
นายนี่หาหัวใหม่ได้เร็วจังเลยนะ ดูเหมือนว่านายจะเตรียมพร้อมอยู่เสมอสำหรับเรื่องนี้นะเนี่ย รอไปก่อนเถอะ รอจนกว่าฉันจะได้ แกนะไม่เหมาะกับฉันหรอก
<laughs> 아무래도 저 대가리엔 입까지는 없는 모양인데?
ฮ่าฮ่า ฉันขอเดาว่าหัวใหม่ที่ได้มาคงไม่ได้มาพร้อมปากใช่ไหมเนี่ย
응. 째깍거리는 소리만 들리네. 속에서는 비명이라도 지르는 걸까?
ใช่แล้ว สิ่งที่พวกเราได้ยินมีแค่เสียงติ๊กตอกเท่านั้น นี่เธอคิดว่าเจ้าหมอนี่กำลังกรีดร้องอยู่ข้างในหรือเปล่า
음. 째깍대는 소리가 빨라지는 걸 보니 아파하기는 하나 봐.
เสียงติ๊กตอกเร็วขึ้นฮะ ดูเหมือนว่าเจ้านี่จะยังเจ็บปวดได้อยู่ แม่งเอ้ย ทำไมต้องมาเป็นตรูวะเนี่ย ทำไมฉันถึงถูกโจมตีล่ะ นี่ไม่ดีเลย ความทรงจำของฉันหายไป ไอ้เจ้า มันเสร็จเร็วเกินไป
뭐야, 이젠 잠잠하네. 그럼 슬슬 끝내자.
อะไรเนี่ย เจ้านี่เงียบไปแล้วอย่างนั้นเหรอ ถ้าอย่างนั้นคงต้องจบเรื่องนี้แล้วสินะ
늑대, 여긴 누구도 오지 않고 누구도 볼 수 없는 곳이야. 뭐가 그리 급해?
นี่หมาป่า นี่คือสถานที่ที่ไม่มีใครไป และก็ไม่มีใครที่จะมองเห็น เพราะแบบนั้นไม่ต้องรีบก็ได้นะ
우린 가르침을 따라야 해. 시간을 끌어서는 안 되니까.
พวกเราต้องปฏิบัติตามคำสั่งของยายนั่น พวกเราไม่สามารถยืดเยื้อได้อีกแล้ว
그렇지만 하, 우리가 살면서 언제 이런 녀석을 죽여보겠어?
นั่นมันก็ใช่แต่นี่เป็นช่วงเวลาหนึ่งในชีวิตเลยนะ เราไม่มีโอกาสครั้งที่สองที่จะต้องมาฆ่าคนที่มีความสามารถแบบนี้นะเว้ย
사자, 너는 일을 할 때 너무 감정적이야. 공과 사는 구분하면 좋겠군.
สิงโต เธอใช้อารมณ์มากเกินไปในการทำงานนะ ฉันหวังว่าครั้งหน้าเธอจะทำให้มันดีกว่านี้ก็แล้วกัน ชิ
얼굴을 보고 싶었는데 아쉽게 됐어. 당신의 별이 어디 있는지는 알려주지 않겠지.
น่าเสียดายนะ ฉันอยากจะเห็นหน้านายอยู่หรอก แต่ว่าฉันคิดว่านายคงจะไม่บอกเราว่ามันอยู่ที่ไหนสินะ พูดเหมือนฉันแม่งเป็นแบบนั้นอย่างนั้นแหละ ฉันกำลังจะพา ไปที่หลุมฝังศพนั่นนะ แม่งเอ้ย ไอ้เจ้า มันควรจะไปอยู่ไหนกันแน่นะ ความทรงจำของฉัน มันกำลังหนีฉันไปด้วย
음, 그렇군. 입이 없었지.
อ๋อจริงสิ ไม่มีปากนี่นะ
자연히 그것을 찾을 방법도 이자에게선 얻을 수 없겠군.
และนั่นก็หมายความว่าเราคงไม่ได้อะไรจากไอ้เจ้านี่อีกแล้ว
그럼 이제 끝내도 돼?
งั้นให้ฉันจบเลยได้ไหมล่ะ
그래. 음?
ก็เอาเลย ฮะ
이거 무슨 소리야? 표범, 설마 뒤에다가 추적자들을 달고 온 거야?
เฮ้ นั่นมันเสียงอะไรนะ นี่เสือดำอย่าบอกนะว่านายปล่อยให้ตัวเองถูกติดตามนะ
아니, 쫓아올 자는 아무도 없었어. 짐승일 확률은
ไม่ ไม่มีใครไล่ตามฉันมาได้ บางทีอาจจะเป็นเสียงสัตว์ละมั้ง
짐승 소리가 아니야. 이건
ไม่เลย สัตว์ไม่น่าจะทำเสียงแบบนี้ได้
버스.
มันคือรถบัสอย่างนั้นเหรอ
저런 게 어떻게 여기까지 굴러 들어왔지?
มันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงล่ะเนี่ย
조난당한 버스인가 본데?
อาจจะเลี้ยวผิดทางเปล่า
하, 길을 잘못 든 죗값은 생각보다 무거울 텐.
เฮ้อดูเหมือนว่าราคาที่ต้องจ่ายเวลาไปผิดทางเนี่ย มันจะหนักกว่าที่คิดนะเนี่ย
사자가 밀린 거야?
เจ้านั่นเอาชนะความแข็งแกร่งของสิงโตได้เลยอย่างนั้นเหรอ
여전히 내 눈이 틀림없다면 당신은 영광의 항구에 이르겠지.
ถ้าหากว่าสายตาของฉันยังถูกต้องอยู่ นายคงจะไปถึงท่าเรือแห่งความรุ่งโรจน์แล้วนะ แกเป็นใครกัน แผ่นป้ายนั่นเขียนว่า False อย่างนั้นเหรอ
어두운 숲에서 길을 잃었군요.
ดูเหมือนว่านายจะหลงทางในป่าอันมืดมิดนะ คือโทษทีนะ แต่ว่าเรื่องอะไร
하지만 당신은 두렵지 않았어요. 왜일까요?
แต่ถึงแบบนั้นนายก็ไม่ได้ถูกครอบงำโดยความกลัว ทำไมถึงเป็นแบบนั้นไปได้ล่ะ เรื่องนั้น สิ่งที่ฉันทำได้ก็มีแต่เพียงเงยหน้าเฝ้ามองดวงดาวก็เท่านั้น
그래요.
นั่นถูกต้องแล้ว
이제 그 형상을 되뇌면서 제가 하는 말을 마음으로 외치세요.
เอาล่ะ งั้นก็ลองทำดูอีกครั้งในหัวใจของนาย ทำตามที่ฉันเคยบอกนายเอาไว้ ลองนึกภาพนั้นดูให้ดีๆสิ
너의 별을 따라가거라.
มุ่งตามดวงดาวซะ มุ่งตามดวงดาวเหรอ และในตอนนั้นเอง มันก็มีบางอย่างพุ่งเข้ามาในหัวของผม ตามมาด้วยแรงกระแทกจากโซ่หลายเส้นที่พุ่งทะลวงเจาะหน้าอกของฉัน
걱정하지 마세요. 정말로 심장을 못 쓰게 된 게 아니니까.
ผ่อนคลายเถอะ ถึงแม้ว่าอาจจะรู้สึกเป็นอย่างอื่น แต่หัวใจของนายยังคงทำงานได้อยู่
이것으로 계약은 완료되었습니다.
และเพราะแบบนี้สนธิสัญญาของนายก็ถูกผนึกแล้ว
단테, 이제 저희는 당신의 시간에 귀속되었습니다.
ดันเต้ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป พวกเราผูกพันกับเวลาของนายแล้ว นี่แกทำอะไร
이제 저희의 심장이 멎고 뜀은 당신의 시각이 어디 위치하는지에 따라 달렸습니다.
การเต้นของหัวใจของพวกเรามันขึ้นอยู่กับนายแล้ว
잘 부탁드려요.
ฉันหวังว่านายจะเป็นผู้นำที่ดีนะ พวกเราอย่างนั้นเหรอ
정말 이걸로 된 건가요?
อันนั้นคือทั้งหมดแล้วจริงเหรอ
사과 한 알이 떨어졌소.
แอปเปิลเพิ่งตกไปเพียงลูกเดียวเองนะ
아, 이 사람은 아직도 이상한 소리만 하네.
โถ่เว้ยไอ้เจ้านี่นี่ไม่ make sense อะไรเลยฮะ
어, 찌뿌둥해. 이제 움직여도 되는 거지?
เออแหมรอมานานจนเกือบตายเลยนะในที่สุดก็จะได้ทำอะไรสักอย่างแล้วสินะ
뭐, 몸을 풀어보는 것도 나쁘진 않겠지.
อืมฉันเดาว่าเราน่าจะได้ warm up กันสักหน่อยแล้วล่ะมั้ง
불쌍하게 나뒹굴고 있는 저것은 뭐지? 우리의 마지막 대원이 될 자인가?
ไอตัวน่าสมเพชที่ดิ้นทุรนทุรายบนพื้นดินนี่มันคือตัวอะไรกันหรือว่าจะเป็นสมาชิกใหม่คนล่าสุดของทีมเราอย่างนั้นเหรอ
아, 말 조심하는 게 좋을걸. 우리 상사가 될 뿐이래.
เออเธอน่าจะระวังคำพูดไว้หน่อยก็ดีนะคือไอ้เจ้านี่คือคนที่จะกลายมาเป็นหัวหน้าของพวกเรา
습격은 순식간이었을 텐데 용케 머리를 숨겼군요.
การโจมตีมันจะต้องเกิดขึ้นทันทีฉันประทับใจนะที่นายซ่อนหัวของนายเอาไว้ได้พวกเธอเป็นใครกันแน่แล้วไอ้รถบัสคันนั้นมันคือเหี้ยอะไรวะ
우리는 당신을 돕기 위해 찾아온 정의의 사자들이고 이건 원하는 곳은 어디든 갈 수 있는 마술 버스죠.
พวกเราคือผู้ผดุงความยุติธรรมที่จะมาช่วยนายและนี่ก็คือรถบัสอัศจรรย์ที่จะพาเราไปทุกที่ที่เราต้องการยุติธรรมรถบัสฉันไม่เห็นจะเข้าใจเลย
그런 대답을 바라는 거 아니었어요? 그렇게 생각하는 쪽이 마음 편할 테니.
ไม่ใช่ว่านี่คือสิ่งที่นายต้องการหรือไงแต่ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็ตามมันก็ดีกว่านะถ้านายจะเชื่อว่าพวกเราเป็นคนช่วยชีวิตนายเอาไว้
시간도 없고 유리한 상황도 아니니까 천천히, 하지만 한 번만 설명하죠.
พวกเรากำลังแข่งกับเวลาและสถานการณ์ไม่เอื้ออำนวยเพราะแบบนั้นให้ฉันอธิบายเรื่องนี้ทีหลังนะเอิมคือถ้าฉันจำไม่ผิดและทำตามที่เธอพูดแล้วก็ไอ้คนแปลกหน้าทั้งหมดนี่จะต่อสู้เพื่อฉันอย่างนั้นเหรอ
맞아요. 당신이 올바르게 명령을 내린다면요.
ถูกต้องตราบใดที่นายให้คำสั่งที่ถูกต้องแก่พวกเขาเอาละพวกเราคงจะต้องมาฆ่าไอ้พวกป่าเถื่อนที่หยิ่งยโสพวกนี้ให้ตายสินะแล้วฉันก็จะได้กลับไปในที่ที่ฉันจากมาที่ที่ฉันควรจะอยู่และแล้วฉันทำอะไรลงไปกันแน่เนี่ยฉันอยู่ที่ไหนในตอนที่ฉันทำแบบนั้นนะ ไม่เงยมีบางสิ่งสำคัญบางอย่างเกิดขึ้นสำหรับฉันสิ่งที่ฉันไม่ควรจะลืม
진정해요. 그 머리로 기억이 온전할 리가.
ใจเย็นๆเอาไว้นี่เป็นเรื่องธรรมดาที่จะเกิดขึ้นกับหัวปัจจุบันของนาย
지금은 눈앞에 놓인 전투에 집중하죠, 단테.
นายควรจะมุ่งความสนใจไปที่การต่อสู้ที่อยู่ตรงหน้าก่อนนะดันเต้
시... 뭐라고 불러야 할지.
คือเอิ่มขอโทษนะฉันไม่แน่ใจว่าควรพูดกับนายอย่างไร
시계 지휘관님? 아무튼 전투 명령을 내려주십시오.
เอิ่มคือคุณผู้บัญชาการหัวนาฬิกาเอิ่มแบบนี้หรือเปล่านะแต่ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็ตามพวกเรารอคำสั่งจากคุณอยู่
뭘 명령까지야. 각개 전투밖에 답이 없지 않나?
เอิมนี่เราต้องการคำสั่งจริงๆเหรอดูผมว่านี่จะเป็นการตัวต่อตัวนะ
어, 저, 저기요!
เฮ้เฮ้เดี๋ยวก่อน
뭘 쑥덕대고 있는 거야? 다 으스러뜨리면 그만이잖아.
เลิกพูดมากสักทีเถอะเว้ยแค่ต้องไปบดขยี้พวกแม่งให้หมดก็พอ
최선을 다해주세요, 단테.
พยายามให้เต็มที่ล่ะดันเต้ฉันคิดว่ามันไม่มีทางเป็นไปได้เลยสิ้นสุดการรอคอยเย่เออเริ่มมีที่อ่าอันนี้ tutorial สินะอ่าฮะโอเคก็คือลากอย่างนี้โอเคจ้าแล้วกดตรงนี้
금방 다 녀올게.
โอเคโอ้ตีไม่เข้าเลยเชิดไอพวกนี้เก่งเลยคิดนี่ลาดบอสปะเนี่ยใช่แน่ๆแก๊งลาดบอสแน่ๆอย่างน้อยก็ไม่ใช่ตัวประกอบแล้ววะโอ้โหโอ้ไม่เข้าเลยไม่เข้าเลยอ่าฮะไปซินเลสนั้นถ้าเลือกสีเดียวกันนะฮะก็คือจะทำให้ boost damage ทำให้ damage แรงขึ้น
좋아, 간다.
โอ้มีเสียงพากย์ด้วยแล้วมึงเฮดคลิปไปไหนวะเมื่อกี้เห็นมันพุ่งตัวไปก่อนคนแรกนี่หว่ายังบอกแล้วโดนเขากระทืบตายแล้วไม่มั้งโอ้โอ้โหจะตายเนี่ย ถ้าเชื่อมโซ่สีเดียวกันสามอันก็จะเป็น Absolute Resonance ทำให้ทำ damage ได้แรงขึ้นนั่นแหละ
행 동 을 개 시합니다.
เกมโดยเหนื่อยๆนะ หรือว่ามันเป็นแค่แบบบทสอนเฉยๆ โอ้แท็กเจอร์สวย โอ้โหตีเข้าทีละสามคือทีละสามนรกจัดอ่าอันนี้คือ Stagger อันนี้จะเหมือนเดิมก็คือทำ damage ได้แรงขึ้น ตอนนี้คือตามธรรมดาใช่ไหมถ้าปล่อยเลยตามเลยก็อย่างนี้แหละ
좋 아, 간다.
มีท่าสไลด์ด้วยเว้ย อิสมาเอลดิฟซิงอันนี้คืออะไรทำไมมันเรืองแสงช่างมันเราทำอะไรอ่า
좋아,
ไป
간다.
อันนี้ก็น่าจะต้องเล่นไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะเข้า cutscene มันเนี่ยอืมชิบหายละชิชิชิบหายละเดี๋ยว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  Holy shit ตายหมดเลยปะเนี่ยอย่าบอกนะการันตีแพ้แล้วไงอ่ะเนื้อเรื่องไปไงต่อเอาเลยครับแล้วก็จบเกม Limbus แต่เพียงเท่านี้นะครับ
이해가 되지 않는군. 이런 것들에게 사자가 당했다고.
ไม่เห็นจะเข้าใจเลยนี่คือสิ่งที่สิงโตกำลังพยายามรับมือด้วยอย่างนั้นเหรอ
아, 하하, 잠깐만.
อ๋อเดี๋ยวก่อนเลยเดี๋ยวก่อนเลย
아, 저, 아, 방금까지 싸웠던 사람이 말하긴 그렇지만, 아, 이건 대화로 풀 수 있...
เออเออเออคือมันอาจจะค่อนข้างแปลกที่มาจากคนที่เพิ่งตีกับนายไปเมื่อกี้นะแต่ฉันมั่นใจว่าเราสามารถคุยกันได้
이건
นี่มัน
이상적이지 않소.
ไม่เหมาะสมเลยนะ
아, 처음부터 말이 안 되는 싸움이라고 생각했는데.
<laughs> ฉันรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นความคิดที่ไร้สาระที่ต้องมาสู้กับพวกนี้
다들 장난해? 난 시작도.
นี่คงจะล้อเล่นใช่ไหมเนี่ยฉันยังไม่ได้นี่มันบ้าอะไรวะเนี่ยนายบอกว่าจะมาสู้เพื่อฉันไง
이겨준다는 말은 안 했어요.
แต่ก็ไม่ได้บอกนี่นะว่าเราจะชนะในการต่อสู้เหี้ยอะไรเนี่ย
그리고 저만 남았네요.
และดูเหมือนว่าฉันจะเป็นคนรอดชีวิตเพียงคนเดียวสินะโอเคคือเธอกำลังรอเรื่องนี้อยู่ใช่ไหม ดูเหมือนว่าจะยังคงมีไพ่ตายซ่อนอยู่ไว้สินะ
비장의 수라기보단 그저
ไม่อะคือไม่มีไพ่ตายอะไรอีกแล้วนั่นแหละ
별을 따라가는 거죠.
จำไว้แค่นั้นก็พอจงมุ่งตามดวงดาวไป
단체로 자살놀이라도 하는 건가? 썩 유쾌하진 않군.
นี่มันการมาฆ่าตัวตายแบบไหนกันล่ะเนี่ยไม่ใช่ว่านี่คือช่วงเวลาที่จะสนุกที่สุดในชีวิตหรอกเหรอ นี่ฉันควรจะทำยังไงดีวะเนี่ย ไอ้พวกนี้เข้ามาเหมือนจะเก่งแต่สุดท้ายก็ตายเรียบ แม่งเอ้ยฉันจำเรื่องในอดีตไม่ได้แล้วเพราะฉันพูดซ้ำๆกับยายนั่นนั่นแหละ นี่ฉันต้องมาตายแบบนี้เหรอเนี่ย
뱀에게 전해라, 거짓 사자.
ไปบอกสิ่งนี้กับงูเถอะไอ้สิงโตตัวปลอม
이건 막을 수 없는 흐름이라고.
ว่าสายลมจะไม่หยุดแต่เพียงเท่านี้
붉은색... 왜?
สีแดงอย่างนั้นเหรอแต่ทำไมล่ะ
내가 왜 팔다리만 잘라낸 줄 아나?
คงจะรู้ใช่ไหมว่าทำไมฉันถึงแยกชิ้นส่วนของพวกเธอสองคน
그래야 사지 멀쩡한 네가 저들을 데리고 허둥지둥 이곳을 벗어날 테니까.
เพราะอย่างน้อยมันจะต้องเหลือสักคนหนึ่งที่จะเอาชิ้นส่วนของพวกเธอออกจากที่นี่ได้
달아난 팔과 다리를 대체해줄 놈이 너밖에 없으니.
และนายคือคนเดียวที่เหลืออยู่ที่จะให้ความช่วยเหลือแก่พวกเขา
붉은 시선.
ไอ้เลดเกส
그렇게 노려보지 마. 네 놈들이 해놓은 짓에 비하면 별것도 아니잖아.
อย่ามองฉันแบบนี้สิไม่มีอะไรเทียบกับสิ่งที่พวกนายทำได้หรอกนะ
그 정도 부상이면 위에서도 충분히 할 일 했다고 생각할 거다. 훈장처럼 여기라고.
ด้วยบาดแผลพวกนี้แล้วฉันมั่นใจเลยว่าหัวหน้าของนายคงจะรู้อยู่แล้วว่าพวกนายพยายามอย่างสุดความสามารถแล้ว เขาอาจจะมอบเหรียญแห่งความกล้าให้เลยก็ได้
아니면
เว้นแต่ว่า
여기서 명줄을 놓고 싶은가?
นายอยากจะให้นี่เป็นจุดจบของชีวิตนาย คุณเป็นใครกัน เป็นหนึ่งในพวกนั้นอย่างนั้นเหรอ คุณมาสายนะ รู้ไหมว่าพวกเขาตายไปเรียบร้อยแล้ว
늦은 건 아무것도 없습니다.
ไม่มีอะไรสายไปหรอกดันเต้
우리에게 필요한 건 오직
มีแค่สิ่งเดียวเท่านั้นที่เราต้องทำ
되돌릴 시간뿐이니까.
ก็แค่ต้องย้อนเวลากลับไปเล็กหน่อย และตอนนั้นผมก็ได้รู้สึกเจ็บอย่างเฉียบพลันที่หน้าอก ราวกับว่าหัวใจของผมถูกฉีกไปชิ้นๆ ตามมาด้วยแสงที่วาบออกมาจากซี่โครง ลำไส้ กระเพาะอาหาร และปอด ผมจมอยู่ในความทรมานที่ท่วมท้นและบีบรัดร่างกายของผมเอาไว้ ผมกรีดร้องอย่างเจ็บปวด แก และในจิตสำนึกอันเลือนลางของผม สิ่งเดียวที่ผมได้รับรู้เลยก็คือ ก้อนเนื้อของคนที่ได้ตายไปได้ถูกสร้างขึ้นมาใหม่ ในลักษณะที่แปลกประหลาดนิดหน่อย
앞으로도 끝내주게 고통스러울 겁니다, 단테.
ต่อจากนี้คงต้องเจ็บอีกมากนะดันเต้ และนั่นคือเสียงของชายตาแดง